อ่า เดี๋ยวเรามาดูที่ฝากกระเป๋ากันเนาะ
วันนี้เราจะไปเที่ยวต่อกระเป๋าเป็นภาระ
ใช่ ใช่
แล้วเดี๋ยวเราก็จะฝากกระเป๋า เดี๋ยวนี้สะดวกครับ
แต่ แต่ตอนเนี้ย คือมันเต็ม
ตู้ไซส์ใส่กระเป๋าเดินทางมันเต็ม
เดี๋ยวเราไปหาตู้อื่นดูก่อน
อันนี้เดี๋ยวทำให้ดู
แล้วเดี๋ยวเราจะสาธิตให้ดูนะว่าทำไง
ฮัลโหลฮัลโหลคุณกำลังอยู่กับช่อง Go with ลุงนะครับ วันนี้ลุงเอาวิธีฝากกระเป๋าในตู้ coin ล็อกเกอร์ในสถานีรถไฟที่ญี่ปุ่นมาฝากกันนะฮะ ตู้ว่างจะขึ้นไฟสถานะเป็นสีเขียวแบบนี้นะฮะ อ่า ถ้าเราเจอตู้ปุ๊บเราก็เปิดตู้เข้าไปได้เลยครับ แสดงว่าตู้ว่างนะฮะ ราคาของตู้ coin ล็อกเกอร์เนี่ยจะขึ้นอยู่กับไซส์และขนาดนะครับ โดยจะเริ่มต้นตั้งแต่ สามร้อย เยน ห้าร้อย เยน เจ็ดร้อย เยน พัน เยน ในคลิปนี้นะครับ ลุงได้ใช้กระเป๋าเป็นไซส์ ยี่สิบหก นิ้วนะฮะ ซึ่งจากตู้ เจ็ดร้อย เยนอันนี้เนี่ยสามารถใส่ได้ถึง ยี่สิบแปด นิ้ว ลุงคิดว่าน่าจะได้นะฮะ ก็ space เหลือ ยี่สิบหก นิ้ว space เหลือลุงก็เลยเอากระเป๋าใบอื่นๆที่ลุงคิดว่าวันนี้จะไม่ได้ใช้ก็ยัดเข้าไปเลยครับในตู้นะครับ สามารถฝากกระเป๋าที่ตู้คอยล็อกเกอร์อันนี้ได้นานสูงสุดถึง สาม วันนะฮะ ต่อการฝากหนึ่งครั้งเนี่ย ถ้าเกินกว่านั้นนายสถานีน่าจะเก็บกระเป๋าออกนะฮะ ก็ไปตามต่อได้ที่นายสถานีนะครับ แล้วก็อันนี้เมื่อเราฝากเสร็จปุ๊บเราจำเลขตู้ให้ดีนะฮะ เสร็จแล้วกดล็อกปุ๊บไฟจะกระพริบนะครับ เราไปขึ้นที่หน้าจอบอก ตู้เราตู้นี้นะครับ เลขตู้นี้กดตึ๊กเข้าไปเป็นแบบใช้ ไอ ซี card นะครับ จะใช้ซุยกะก็ได้ครับบัตรซุยกะ ของลุงจะใช้เป็นอิโคกะนะครับ อ่า ก็จะ ตัดยอดเงินผ่านบัตร ไอ ซี card ไปนะฮะ อันนี้ เจ็ดร้อย เยนนะครับ ก็จะมี receipt ออกมาให้นะครับ ก็จะมีเลข number ตู้ที่เราฝากกระเป๋าไว้นะครับ ก็เก็บใบ receipt ไว้ดีๆด้วยนะครับ เป็นหลักฐานในการฝากกระเป๋านะฮะ อันนี้เก็บไว้ดีๆนะฮะ อย่าให้หายนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเอากระเป๋าออกนะครับ กดที่สัญลักษณ์นำกระเป๋าออกนะครับ แล้วเอา ไอ ซี card ใบเดิมเนี่ยมาแตะนะครับ ปุ๊บ ล็อกเกอร์ก็จะเปิดออกเลยนะครับ ไฟเขียวก็จะกระพริบตรงตู้เรานะฮะ เราก็เปิดตู้ได้เลยนะครับ ง่ายมากๆครับ ขาออกนะครับ ก็เอากระเป๋าออกนะครับ โอเค ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ลุงด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ ปูนปูน